สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจคุยเฟื่องเรื่องการเมืองนะคะ วันนี้นำเสนอเรื่องของอธิปไตย3ประการต้นแบบของการปกครองนั่นเองค่ะหนึ่งก็คืออัตราธิปไตยหมายถึงการถือตนเป็นใหญ่นะคะ กระทำการโดยยึดความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง ซึ่งเปรียบได้กับการเผด็จการ 2. โลกาธิปไตยค่ะ หมายถึงการถือโลกเป็นใหญ่ กระทำโดยการยึดถือกระแสของโลกเป็นประมาณ ซึ่งเปรียบได้กับประชาธิปไตยค่ะ 3. ธรรมาธิปไตยหมายถึงการถือธรรม คือความถูกต้องเป็นใหญ่ กระทำการโดยยึดความถูกต้องเป็นหลัก ซึ่งเป็นแนวทางที่ผู้ปกครองทั้งในระบบเผด็จการ และประชาธิปไตยจะต้องยึดถือ โดยที่ผู้ปกครองในระบบเผด็จการจะต้องมีสติคอยกำกับการคิดการพูดและการทำตลอดเวลา เพื่อความไม่ให้เหลิงและหลงในอำนาจนั้น ส่วนผู้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยจะต้องมีปัญญาในการไตร่ตรองการฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และนำสิ่งที่ดีมีประโยชน์มาปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ผิดให้ถูก โดยยึดประโยชน์ของประเทศและประชาชนโดยรวมเป็นหลัก ทั้งตัวผู้ปกครองเองจะต้องเป็นตัวอย่างในการนำหลักของการใช้มากล่าวคือจะต้องทำให้ดูมิใช่เพียงแค่พูดให้ฟังเท่านั้น ประเทศไทยได้ผ่านการปกครองมาแล้วทั้งระบอบเผด็จการและระบอบประชาธิปไตยโดยสลับสับเปลี่ยนกันมาหลายครั้งหลายหน นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2475 จนมาถึงปัจจุบันนี้นับเป็นเวลา 89 ปี ในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 การปกครองในระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยยังก้าวไปไม่ถึงจุดที่ผู้อยากมีอยากได้ต้องการ และบอกกล่าวกับประชาชนไว้ว่า เป็นเช่นนี้ด้วยเหตุปัจจัย ดังต่อไปนี้ 1. ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยไม่รู้และไม่เข้าใจเนื้อหาของความเป็นประชาธิปไตย รู้เพียงแค่ว่ามีการเลือกตั้งก็เป็นประชาธิปไตยแล้ว ทั้งๆที่ความเป็นจริงการเลือกตั้งเป็นแค่รูปหรือรูปแบบส่วนประกอบภายนอกหรือที่เรียกว่าเปลือกของความเป็นประชาธิปไตยเท่านั้น และยิ่งกว่านี้ถ้าการเลือกตั้งไม่มีความโปร่งใส แต่ดำเนินไปเพื่อสนองความอยากมีอยากได้ของผู้แสวงหาอำนาจ ซึ่งกระทำทุกวิถีทางเพื่อได้รับการเพื่อให้ได้ชัยชนะในการเลือกตั้ง เริ่มตั้งแต่การซื้อเสียงไปจนถึงการใช้อำนาจรัฐเข้าไปแทรกแซงกระบวนการเลือกตั้ง เพื่อเอื้ออำนวยประโยชน์ทางการเมืองให้แก่ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งคนใดคนหนึ่ง หรือพรรคใดพรรคหนึ่งด้วยแล้ว ไม่ต้องพูดถึงเนื้อหาอันแก่นแท้ของความเป็นประชาธิปไตย คือประโยชน์ของประเทศและของประชาชนโดยรวมแค่รูปแบบอันเป็นแค่เปลือกนอกเท่านั้นเอง 2. นักการเมืองที่อ้างความเป็นประชาธิปไตยโดยการลงสมัครรับเลือกตั้งส่วนหนึ่ง และน่าจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยที่เข้าสู่วงการเมือง ด้วยหวังจะมีอำนาจรัฐ โดยการใช้เป็นรัฐบาลแล้วใช้อำนาจในการรัฐนั้น เพื่อแสวงหาประโยชน์แก่ตนเอง 3. เมื่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีบุคลากรทางการเมืองมีพฤติกรรมเช่นดังสองข้อที่ผ่านมา โอกาสที่จะให้ฝ่ายนิยมระบอบเผด็จการ อ้างความเลวร้ายของนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งทำการโค่นล้มระบอบประชาธิปไตย อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประเทศได้ ด้วยเหตุนี้ประเทศไทยในระยะกว่า 80 ปีที่ผ่านมา จึงวนเวียนและสลับสับเปลี่ยนกันไประหว่างประชาธิปไตย และประชาชน ชื่นชอบในส่วนของเพจคุยเฟื่องเรื่องการเมือง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ